สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ได้คู่ชกแล้วหลังกระแตว้อนอยากขึ้นเวที 10 Fight 10 หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งอย่างสาวกระแตอาสยามได้ออกมาเผยว่าอยากขึ้นสังเวียนอีกครั้ง เหตุชมรายการ 10 Fight 10 คู่มวยหญิงซุปตาอย่างสาวเจี๊ยบและเชียร์ที่ขึ้นชกกัน และชนะใจคนทางประเทศไป โดยกระแตเผยว่าในฐานะเคยเป็นคนชอบชกมวยมาก่อน และบอกว่าทางทีมงานได้มีการติดต่อมา ให้ตนเองได้ขึ้นชก แต่หาคู่ชกไม่ได้ก็ต้องรอโอกาสหน้า ซึ่งล่าสุดริกะอิชิเกะ นางฟ้านักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นวัย 31 ปี ที่โลดแล่นอยู่บนสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิพ หลังจากทราบว่ากระแตหาคู่ชกไม่ได้ริกะจึงโพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ขออาสาเป็นคู่ชกเพราะเจ้าตัว ก็อยากลองชิมลางในกติกามวยสากลสมัครเล่นเหมือนกัน โดยได้ระบุว่าได้ยินว่าพี่กระแตอาสยามหาคู่ชกใน 10 Fight 10 ริกาก็เคยชกแต่ MMA ไม่เคยชกมวยสากลมาก่อน อยากลองชกค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะทุกคน #ริกา Tiny Doll #OneChampionship #10Fight10 Season 2 นั่นเองล่ะค่ะ